ทุกคนวันนี้เรามาเปิดตัวลูกสาวคนใหม่ เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วเสียงเป็นอะไรก่อนอันดับแรก น้องถ้วยฟูทุกคนงื้อน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วเสียงเป็นอะไร ดูจีทุกคน น่ารักไหมงื้อดูจีดูเขานอนจี แล้วนางชอบให้เกาท้องมากทุกคน คือตกหลุมรัก ตกหลุมไม่ไหว คือแบบงื้อเด้อลูกพายแล้ว คือแบบเธอดูดิ ดูความน่ารักของนาง นางคือกระรอกดงเผือก ที่ไซส์แค่หนึ่งเดือนทุกคนแล้วดู กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนทั้งวัน แล้วดูสิ แล้วเป็นกระรอกที่ชอบนอนหงายท้องอ่ะ <laughs> คือแบบนางแบบว่าทุกวันนี้เราเอากลับห้องแล้วก็นอนห้องแอร์นะทุกคน แล้วดู แล้วดูทำตัวจีโอ้เนี่ยดูเนี่ย เห็นป่ะเราพยายามจับพลิกตัวแล้วนางก็แบบหงายท้องงือเราพยายามปลุกนางหลายรอบมาก ตอนแรกที่ได้มาก็คิดว่านางขิด ที่ไหนได้ไม่ขิดแล้วทุกคนดู นางไม่ชอบให้แบบว่าพลิกตัวนอนคว่ำคือนางชอบนอนหงายมาก อุ้มก็แล้วปลุกก็แล้วทำยังไงก็ไม่ตื่นทุกคนทำยังไงดีกับกระรอกขี้เชาคนนี้น่ารักไม่ไหวแล้วก็ได้ชื่อว่าถ้วยฟู ซึ่งเจ้าของเดิมชื่อว่าน้ำแข็งหรือน้องเอลซ่าทุกคนคือมันไม่เหมาะกับน้องเลยดูสิดูธงของน้องจีงุยน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนชอบเกาพุงน้องจุดๆแล้วดูหางเขายาวมากน่ารักไหมเนี่ยปลุกก็แล้วทำอะไรก็แล้ว สุดท้ายแล้วจบด้วยวิธีนี้เอาอาหารมาล่อเลย ตื่นเลยทันที คือแบบเป็นวิธีปลุกที่แบบที่ดีที่สุด ตื่นมาก็หิวเลยทุกคนดู ป้อนเราเร็วๆหน่อยกินนุชเราหิวแล้วน้องใจฟูหิวแล้วค่ะแค่ป้อนน้องไวๆหน่อยค่ะ นี่เลย น้องกินนมรอยัลคานินผสมกล้วยนะทุกคน คือถ้าไม่ผสมกล้วยน้องไม่กิน น้องชอบกินกล้วยสุดๆเลยทุกคน แต่ว่าเราก็ผสมนมรอยัลคานินนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อสองนะครับหนึ่งต่อสองคืออ่าน้ำสองนมหนึ่งแล้วก็เสิร์ฟกล้วยให้ด้วย ชอบกินจุดๆแล้วดูเคี้ยวเนี่ย แล้วดูขี้อ้อนของนางดูความขี้อ้อนของนาง นางก็แบบว่าเดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นเสร็จแล้วนางก็ง่วงแล้วนางก็มานอนหงายตรงฝ่ามือของเรายูจีน่ารักเนาะทุกคนเนาะคือแบบหลงมากตอนนี้เลือตาจากยายจ๋าลูกใกล้แล้วคือเราไม่คิดว่าเราจะงอกกระรอกเพิ่มทุกคนหลังจากที่แบบเราเคยเลี้ยงลูกชายที่ชื่อเจมส์ล่าสุดคือพ่ายให้กับลูกสาวชื่อถ้วยฟูน่ารักมาก